สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดี
ค่ะน้องพุทโธสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องพุท
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
โธค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับโอ้ เก่งหลายครับท่านผู้ชม เป็นเด็กน้อยผ้าขาวบริสุทธิ์เนาะครับ เอฟ ซี เนาะน้องพุทโธเนี่ยก็เคยบอกเลขเขาแน่รุดแน่ครับเอ้าแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ตัวเลขของน้องพุทโธนี่สำคัญครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเว้ารายละเอียดสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับน้องพุทโธครับแนวใดครับผม
ครับ ผมไปทำบุญอยู่วัดปากโดนครับ
วัดปากโดมเนาะ
ครับ
โอ้สาธุสาธุครับสั่งเป็นบุญกุศลครับนี่แหละแนวใดครับน้องพุทโธ
ผมไปกราบปู่พญานาคครับ
ครับผม
ครับ ที่นี่ตกแลงมาผมก็ฝันครับ
ครับ
ครับ ผมฝันเห็นปู่พญานาคครับ
โอ้ยเป็นแนวใดล่ะครับน้องพุทโธ
ครับกะ เพิ่นตอนนั้นเพิ่นขึ้นมาจากบกเลยครับ
ครับผม
เพิ่นพันกายร่างแปลงกายเป็นพญานาคครับ เป็นร่างคนครับ
ย่างขึ้นมาจากน้ำเลย
ครับย่างขึ้นมาเลยครับ
ครับผม
เพิ่นเอ่อใส่ชุดขาวครับ
ใส่สุดขาวผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มครับ
ผู้เฒ่าครับ
ครับผม
ผมยาวยาวครับ
ยาวเลย
ครับ
ยาวซ้ำไหนหลากดินบ่
ยาวยาวลากดินเลยครับ
เพียงใดครับเพียงขาเลยบ่
แข้งขาครับ
ครับผมป๊าดโถ
ที่นี่เพิ่นก็หนวดยาวครับ
ครับผม
ครับ อ่าที่นี่เพิ่นก็ขึ้นมาหาผมครับ ในความฝันครับ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกผมว่า เพิ่นอยู่ฝั่งลาวครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจำศีลอยู่หม้องนี้ครับ
มาจำศีลอยู่วัดปากโดมนี่ฟังไทยนี่
ครับ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะกลับลาวแล้วครับ เพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นจะกลับไปฝั่งลาวไปจำศีลอยู่หั้นครับ
อ๋อคือสิครับเร็วล่ะครับน้องพุทโธ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจำศีลมาหลายร้อยปีแล้วครับ
ป๊าดโถ
ครับ
หลายร้อยปีเลย
ครับ
อืม
ที่นี่เพิ่นที่นี่เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นจะมาให้เลขผมครับ
มาให้เลขเลย
ครับ
อุ้ยครับผม เอ้าตัวไหนครับน้องพุทโธตัวไหนครับ
เพิ่นจะมาบอกเลขสามตัวกับสองตัวผมครับ
ครับผม
เลขสามตัวก็สามเก้าสองครับ
สามเก้าสอง
ครับ
ครับผมสองตัวเหรอครับ
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสองนะครับโอ้ฝนกระสิตกครับ เอฟ ซี เนาะขอโทษขออภัยหลายๆครับท่านผู้ชมพุ่นสงสัยเลขชุดนี่สิดังเข้าแบบลอตเตอรี่แตกล่ะครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องพุทโธได้เพิ่นมาแต่ฟังเล่าวเลยบ่ครับนี่
ครับ
แปลงกายเป็นคนเลย
ครับ
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะกุมารทองไอแดงมาหาบ่มาบอกเลขบ่ครับ
บ่เลยครับ
อืมบ่มาครับท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวสามเก้าสองว่าซั่นครับกับเจ็ดห้า
เจ็ดสอง
เอ้ยเจ็ดสองบ่
ค่ะน้องพุทโธบอกเจ็ดสอง
บอกโอ้เจ็ดสอง
ค่ะ
อืมเอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง เนาะครับเนาะเพื่อได้ โชคใหญ่สิบสองล้านหรือสามสิบล้านครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาติดตามน้อง เอฟ ซี ก็ถามหาหลายครับท่านผู้ชมงวดนี้บ่พลาดครับปู่พญานาคครับ
ครับ
จังไดเพิ่มอีกครับบาดนี้
ก็มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้ โอ้ยครับผม
ครับ เพิ่นก็กลายแปลงกายเป็นพญานาคลงน้ำเลยครับ
เลื่อยลงเลยบ่ครับนี่
ครับ
สีไดครับ
สีทองครับ
อาตูสีทอง
ตาแดงเลยครับ
ตาแดงจึงคืง
ครับ
โอ้ครับเพิ่น
ครับก็แค่นี้ล่ะครับ
หึ เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับตัวเลขนี่
ครับ เพิ่นเว้ามาเลยครับ
อืม
เพิ่นเว้าเสร็จเพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นก็แปลงกายพญานาคก็เอื้อนลงน้ำไปเลยครับ
ครับผมโอ้ยสิบ่แม่นห้าน้อยบ่ล่ะฟังไทย <laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเลขสามตัวเด็ดๆกับน้องพุทโธครับท่านผู้ชม
ครับ
เอาสาวหนิงพารวยถามไหมครับกับทองมีสามดาวถามหยังเบาเลย
บ่มีหยังค่ะบ่าวแอมถามล่ะค่ะ
โตบาวทองพูนครับ
ครับผมบ่มีหยังครับผม
ครับบ่มีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ว่ามีหยังค่ะ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวทีมงานเบาแอมโลทงสิจดไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องพุท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โธครับ
น้องพุทโธ
ค่ะน้องพุท
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่
โธค่
ครับ
ะ
ะ
นี่นะคะธรรมชม เลขของน้องพุทโธกับธรรมชม ฝันเห็นปู่พญานาคแปลงกายเป็นคนกับธรรมชม บอกเลขสามเก้าสองเจ็ดสองสามเก้าสองแล้วก็เจ็ดสองเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมปินหัวกันไว้น้ำแน่ค่ะสามเก้าสองหรือสามหกสองค่ะธรรมชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมลาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ